อ่าสวัสดีครับทุกท่าน ก็ยังขายอยู่แล้วก็ อืมลดราคากันอีกนะครับผม เพราะว่า มีรถออกมาล้าง เอ่อ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ สองสองศูนย์ อี สองศูนย์ อี เป็นตัวหายากนะครับผม เพราะว่ามันเป็นเครื่องโค้ด C และเครื่อง เอ็ม สองหนึ่งแหละ แต่ว่ายังเป็นโค้ด B อยู่ อ่า ก็ ที่ผมลดมาเหลือ เก้าหมื่นสองพัน นี่ก็จะลดอีก ให้อีก สามพัน เหลือ แปดหมื่นเก้าพัน เพราะว่ากันชนหลังมันแตกนะผมเพิ่งแตกนะ ตามอายุมันก็เอาไปซ่อมกันนะครับผม เนี่ยกันชนหลังแตกที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับผมใช้งานได้อย่างดี ก็ภาษีปีหกแปดนะครับผมภาษีปีหน้าเลยยังไม่ขาด เครื่องเกียร์ดีมากนะครับผม เอ่อช่วงล่างดี ภายในก็ดีนะครับผมก็ แปดหมื่นเก้าพัน บาทขายราคานี้ทุกท่านก็โปรโมชั่นเดิมรวมส่งฟรีทั่วประเทศ เบาะไฟฟ้าปรับใช้งานได้ครับผมแผงประตูภายในสะอาดสะอ้านมาก ม่านหลังใช้ได้อยู่เลยครับผม อืม แอร์เย็นครับคันนี้ แอร์ถือว่า แอร์ค่อนข้างหนาวเลยด้วยซ้ำแล้วก็เปลี่ยนล้อใหม่ให้เป็นล้อแบบ ล้อเดิมของมันแหละจะเป็นแบบตัวเงานะครับผมไม่ใช่แบบว่าเป็นตัวด้านนะครับผมเป็นสีเงานะครับผมก็คือสวยสวยมาก ก็เป็นสไตล์รถเดิมละ แปดหมื่นเก้าพัน ก็ถือว่าถูกมากนะครับผมเทียบกับคุณภาพ ผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดู ล้อเงางามสวยงามนะผม เสียงปิดประตูแน่นทุกอันนะเพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักนะครับผมไม่มีชนหนัก อันนี้ครับผมสภาพห้องเครื่องสวยกริบ ติดแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดแล้วเรียบร้อยประหยัดมากวิ่งต่างจังหวัดโลไม่ถึงสองบาทนะบาทกว่าๆเนี่ยติดแก๊สแบบเป็นแยกเป็นแต่ละสูบนะครับผมนี่น้ำมันน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้ม แห้งๆน้ำมันเครื่องไม่มีขาดนะครับผมผมลองทางไกลมาแล้วภูเก็ตพังงา ระนอง โคตรประหยัดนะครับสำหรับคันนี้นะครับดีมาก อืมเหยียบไปครับร้อยเจ็ดร้อยแปดสบายสำหรับคันนี้นะครับผม ก็ ใครสนใจโทรเบอร์ที่ผมลงไว้ได้ไปดูคลิปรีวิวละเอียดละเอียดก็คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้แต่ว่ามันยังเป็นล้อเดิมกรอบสิบเก้านี่ผมเปลี่ยนเป็นล้อนี้ให้แล้วนะผมขับง่ายสบายไม่มีขูดซุ้มล้อนะผม ก็มีแค่กันชนหลังที่มันแตกก็ไปซ่อมกันเอานะครับ ก็ใครสนใจโทรมาครับผม แปดหมื่นเก้าพัน ราคาสุดท้ายแล้วเพราะว่า ลดจนไม่มีแทบจะไม่มีกำไรแล้วผม ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยเบนซ์ ตัวนี้เนี่ยเป็นคลาสสิกกว่า อีน่าเยอะนะครับผมเครื่องเป็นเครื่องหัวฉีดแบบว่าไฟฟ้าแล้ว เป็นเครื่องเดียวกับ อีน่ากับโค้ด ซี เลยแต่ว่าได้โฉม อีหลังซึ่งหายากเพราะส่วนมากคนที่ออกโฉมเนี่ยเขาไปไปแปลงเป็น อีน่าหมดแล้วนะผมแปลงที่แบบ ตัวแทนเบนซ์เลยนะครับผมเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ก็ใครสนใจโทรเบอร์ที่ผมลงไว้ได้เนี่ยไฟทงไฟท้ายเดิมหมด สีก็มีลอกแค่ฝากระโปรงแค่นี้ที่เหลือยังสวยอยู่นะครับผมนี่ ก็เน้นเดิมครับท่านใครสนใจโทรเบอร์ที่ลงไว้ได้ขอบคุณมากสวัสดีครับ